สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Toyota Revo คันนี้นะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับไฟเดิมลูกค้าใส่เป็นหลอด LED มานะครับลูกค้าบอกไม่สว่างมองถนนไม่เห็นนะครับวันนี้ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับผมตัวนี้มาพร้อมหลอด Quick Start 45 วัตต์นะครับพร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED BM Style เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ครับวงแหวนจะขึ้นนะครับผม ไปตามครับ ลูกแก้วโลโก้ชัดเจนนะครับผม BT Premium นะครับ ไฟสูงครับ เช่นเดิมนะครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวสังเกตจะมีไฟสูงทั้งลูกแก้วและไฟสูงเดิมของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ ชัดเจนครับผมเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ
ฟิล์ม60นะ
ฟิล์ม60เซรามิกนะครับผม โอ้ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับผมขอบคุณครับ